โอ้ ลองหาพี่จิหรือเปล่ามาลูกมา มาเลยคนเก่งเร็ว พี่จิอยู่ไหนพี่จิ โอ้ลองหาพี่จิแล้วครับผม พี่จิไปไหนยังไม่มาเหรอพ่อ พี่จิเข้ามาแล้วนั่น โอ้ อะไรอย่างงี้นี่ อะไรนี่ ฮะ อะไร อะไรอย่างงี้นี่ ฮะ
ตัวเปียกครับ
ไม่จะเปลี่ยนแล้วไปโดนอะไรเนี่ยเหมือนอะไรขาวๆมัน
แป้งครับ
ไอ้น้องจะเล่นต้มแล้วเรียกน้องขึ้นมาก่อน มาเร็วมาเร็วมาเร็วเนี่ยเร็ว มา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  สวัสดีครับ พบกับเรานะครับ ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ หนูสุพรรษานะครับคนสวย จะไปไหนครับวันนี้ โอ้ คิดถึงพี่จิแน่ๆเลยนะครับผม เพราะว่า ไม่ได้ไปรับไปส่งหลายวันแล้วนะครับผม วันนี้อาบน้ำ ขัดตัวนะครับ เพื่อที่จะไปรับพี่ชายของเขานะครับผม มาลูกมาเร็วมาคนเก่งเร็วมา มานี่ก่อนโอ้โยนอะไรขึ้นเนี่ยมาลูกมา มาเร็วคนเก่งเร็วพี่จิมาแล้วยัง มาลูกมา พี่จิเข้ามาแล้วยังพ่อ เขายังมาไม่ถึงเลย มาลูกมา เดี๋ยวเราไปรับพี่จิเนาะคนเก่งเนาะ มาเร็วมา มาลูกมา ไปรับพี่จิเด้อมาคนเก่งมา มาเร็วมา มา เก่งจังเลยวันนี้ จะไปรับพี่ชายของเขานะครับ สุพรรษามารับพี่จินะครับเจอคุณตาพอดีครับคุณตามาจากบ้านนะครับ ได้แย่งอ้อยกินใหญ่เลยนะครับผม พี่จิมายังไม่ถึงลูกยังมายังไม่ถึงพอดีเลยครับได้อ้อยกับคุณตานะครับผม วันนี้นะครับ พี่จิเขามายังไม่ถึงนะครับไปโรงเรียนนะครับผม เดี๋ยวให้สุพรรษาเขารอ พี่จิอยู่ตรงนี้แหละครับผม คุณตาไปบ้านแล้วนั่น มากินอ้อยเร็วกินอ้อยเร็ว กินอ้อยเร็วกินอ้อยเร็ว กินอ้อยเด้อกินอ้อยตรงนั้นแหละ กินอ้อยกินอ้อยกินอ้อยรอลูกกินอ้อยรอ หวานไหมอ้อยนะหวานไหม กินอ้อยรอนะ โอ้โห ได้ของกินนะครับ คุณตาให้อ้อยมา2ท่อนนะครับผม คุณตาไปบ้านมานะครับผม มารอรับพี่จินะครับเหมาะเลยครับวันนี้ ได้ทานอ้อยด้วย น่ารักจังเลยสุพรรษาลูกฮะ เฮ้ย สงสัยจะคิดถึงพี่ชายสุดหล่อนะครับน่าดูเลยครับวันนี้ หลายวันแล้วนะครับที่เขาไม่ได้ไปส่ง ไปรับพี่ชายของเขานะครับ กินให้หมดลูก เฮ้ยหนูไปเหยียบยังไงลูกของกินนั่นน่ะ กินกินกินเร็วกินรอพี่จิเด้อ มัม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  มัมรอพี่จิ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่พี่จิเขา กลับจากโรงเรียนนะฮะ นะครับจะเป็น สามแยกนะครับก็มีลาดยางนะครับผม ที่สุพรรษาก็มารับบ่อยๆนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ยินเสียงรถมาเลยครับผม วันนี้ฝนตกหนักเลยครับ วันนี้เหมือนค่ำกว่าปกตินะครับผมปกติ4 โมงกว่าๆนี่ก็ จะมาถึงแล้วนะครับผม อร่อยไหมลูกอร่อยไหม กินอ้อยรอพี่จินะครับผม ตอนเดินออกมาร้องตามเลยนะครับ มาทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวก็มาแล้ว เดี๋ยวพี่จิก็มาแล้ว เขาเป็นห่วงพี่ของเขานะครับผม ปกติเขาจะรู้เวลานะครับ อาจจะคิดว่าเอ๊ะพี่จิมาไปทำอะไรยังมาไม่ถึงเนี่ย เดี๋ยวเขาก็มา รอตรงนั้นแหละ อร่อยใหญ่เลยครับอ้อย มาเร็วมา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  มาคนเก่งมานี่มา มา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  มาเร็วมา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  มามาลูกมา มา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  มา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  มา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  มาลูกมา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  เดินมาเร็วมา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  มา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  มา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  คนเก่งโอ้เดินเร็วจังเลย คุณพ่อเดินไม่ทันลูก เดินเร็วเดินเร็ว เดินเร็ว พี่จิเข้ามาแล้วนั่น โอ้ อะไรอย่างงี้นี่ อะไรนี่ อะไร อะไรอย่างงี้นี่ ฮะ
ตัวเปียกครับ
ไม่ตัวเปลี่ยนแล้วไปโดนอะไรเนี่ยเหมือนอะไรขาวๆมัน
แป้งครับ
ไอ้น้องจะเล่นต้มแล้วเรียกน้องขึ้นมาก่อน มาเร็วมาเร็วมาเร็วเนี่ยเนี่ยเร็ว มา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  <laughs> พี่จีพาน้องขึ้นมาเร็ว มามามา โอ้พี่จีไปโดนอะไรเนี่ยครับหัวขาวเลยครับ พาน้องขึ้นมาเร็วน้องมารับนี่ อาบน้ำมาจากบ้านอย่าง สะอาดซ่านเล่นตมแล้วเปียกด้วยกันเลยวันนี้ เอาไปขึ้นรถไปกับพี่จีเด้อ เอา มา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 ไปพี่จีกลับบ้านแล้วนั่นเร็ว ไป ค่อยค่อย ไปบ้านแล้วครับวันนี้ ไปรับพี่จิไปบ้านแล้ว ค่อยๆด้วยละค่อยๆ ห้าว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 โอ้ลัดหน้าอีกแล้ว เบาๆพี่จิเบาๆ ห้าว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  หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเจ๊หยุดก่อน วิ่งไม่ทันหยุดก่อนหยุดก่อนเอา ให้น้องเล่นตรงนั้นแหละเอา มีการแย่งหญ้าอีกไปแย่งหญ้าเขาทำไม แน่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 แย่งหญ้าเขา โอ้มันดีใจครับพี่จิมาวันนี้ครับผม มันดีใจนะครับ เอา เบาๆเบาๆสุพรรษา <laughs> งองอนพี่จิครับงอนพี่จิ พี่จิมาแล้วนั่น พี่จิไปแล้วพี่จิกลับบ้านแล้วเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาเลยพี่จิมาเลยเร็ว มาเลยมาเลย มามามา แอะแอะแอะมานี่ก่อน <laughs> อยากให้พี่จิไปงออีกแล้วครับผม โอ้อะไรอย่างงี้นี่ เดี๋ยวให้เขาเดินด้วยกันนะครับ เพราะว่า คงจะคิดถึงกันน่าดูนะครับผม คงจะคิดถึงกันน่าดูเลย โอ้มาแล้วครับผมพี่กับน้องนะครับวันนี้ งองอนกันใหญ่เลยนะครับมาแล้วครับ เขาไปรับพี่จิของเขานะครับผมวันนี้นะครับ ตอนไปอาบน้ำอย่างดีครับกลับมา <laughs> ไอ้นักเรียนก็เปียกช้างก็เปียกครับผม ไปบ้านนะลูกนะไป ไปบ้านไปบ้าน <laughs> วิ่งตามกันอีกแล้วครับผม กินหญ้าเหรอ ไปไงวันนี้เปียกหัวเลอะมาเลยไปโดนอะไรมา
เล่นครับ
โอ้ น้องรอตั้งนานแล้วไปหามาที
เล่นน้ำแล้วก็เล่นแป้งครับ
โอ้ ไม่ใช่สงกรานต์นี่ ไปแล้วครับไปแล้ว ดีใจยกใหญ่เลย กลับบ้านนะลูกเร็ว วันนี้สมใจเลยนะครับได้มารับพี่จิแล้วครับโอ้วิ่งตามใหญ่เลย ไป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  ไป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  ไปลูกไป อยากเล่นกับพี่จินะครับ ไปเข้าบ้านนะลูกเด้อ ไป บ้านช้างศรีทับไทยนะครับ สามารับพี่จิกลับจากโรงเรียนนะครับผม โอเคครับถึงบ้านแล้ว เป็นไงครับไปเรียนวันนี้
สนุกครับ
สนุก อ้าวสุพรรษามาขอบคุณ แฟนคลับกันแล้ววันนี้ไปรับพี่เจียยังไงลูกอ้าวเก่งจังเลยโอเค อ้าวพี่จีฝากช่องหน่อย
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ให้รับชมกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
กดพี่จีแล้วครับ
ให้กับผมและน้องสุพรรษาผม
โอเคครับเอาไปมัดเลยครับผมไปมัดเลยครับ
มา
ไปแล้วครับพี่กับน้อง เดินไปแล้วตุ้ยตุ้ยไปแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ในวันนี้นะครับ ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ สุพรรษานะครับไปรับพี่ชายของเขานะครับผม กลับจากโรงเรียนนะครับหลังจากที่ ไม่ได้ไปรับไปส่งหลายวันนะครับผม ในวันนี้ ก็ให้ทุกท่านรับชมเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ